เมื่อความหิวครอบงำ เธอจะกลายร่างเป็นปีศาจร้าย
หิวแล้วขอข้าวหน่อย
ข้าวอะไรเข้าไปอยู่ในใจเธอได้ไหม
หิวแล้วขอของอร่อย
ที่อร่อยเด็ดสุด คือเราไง
เปิดตู้เย็นก็ไม่มีของกินปากซอยก็ไม่มีของกิน
สิวเริ่มหาย สายเริ่มหิว
อยากกินของทะเล
แนะนำคนที่ทะเลแบบเรา
อยากกินของดอง
แนะนำหน้าแชทเราเองที่เธอดองไว้ เธอหิวเมื่อไหร่ ต้องให้ฮีโร่มาช่วยแล้ว LINE MAN FOOD HERO สู้ทุกเมื่อเพื่อทุกมื้อ ปราบความหิวด้วย พลังค่าส่ง0 บาท พลัง flash deal ลดสูงสุด 70% พลัง exclusive เมนูเฉพาะ LINE MAN พลังร้านค้ามากกว่า 300,000 ร้าน พลังเช็ครีวิวจากวงใน พลังสั่งจาก LINE mini app ง่ายนิดเดียว LINE MAN FOOD HERO สู้ทุกเมื่อเพื่อทุกมื้อมือมือมือ echo echo